อันนี้เราอยู่
วัดไปทางไหนนะ
โซนไส้กูหลี่แล้วนะคะทุกคนออกวัฒนธรรมนิดนึง
โห เยอะมากร้านเยอะมากดู
โอเมก้า
ผังดิ
มีกุชชี่กุชชี่ตรงนี้
ชิง กุชชี่เบล
มาเคยเขาเคยเอาหุ่นยนต์มาตั้งโชว์เป็นแบบแฟชั่นโชว์เลยนะ
ดูดีล้อเป็นหลุยส์วิตตอง กระเป๋าหลุยเอามาต่อเป็นรถอ่ะโคตรเท่ใช่มันทำเหมือนหอไอเฟล ข้างบนเป็นร่มนั่นน่ะ อุ้ยดีออสองตึกเลยนี่
ใช่
มันมีสองตึกเลยดีออ
ใช่ปึ๊บ มุมนี้สวย
นี่อันนี้เป็นหน้าวัดนะทุกคน พระสังกัจจาย จะ 2 ทุ่มแล้วนะฟ้ายังไม่มืดเลย อยากให้มืดมากอากาศจะได้เย็น
ใช่แล้ว
สวยมากครับข้างนอก ประมาณนี้เลยนี่คือตึก IFS ใช่ป่ะ
แสง ใช่
เอ้าทำไมตอนนั้นเราไม่ได้มาตรงนี้ไม่ใช่หรอ
มาเข้าด้านหน้าด้านหลังได้
อันนี้คือด้านหน้าด้านหลัง
ไฮไลท์ด้านหลังนะ
กลับเข้ามาที่เดิมอีกแล้ว
ห้างเดิมคนเดิมใช่
เพื่อที่เราจะเดินทะลุไปข้างหน้าความจริงเราอยู่ข้างหลัง ใช่
เพราะเราร้อนเราเลยเดินทะลุไปเลย